สวัสดีค่ะ เซลล์ก็โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะคะ วันนี้จัดเต็มให้อีกแล้วสำหรับ FORTUNER Leader S นะคะ ในราคาตัวรถ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทสำหรับสีขาวมุกค่ะ แต่วันนี้ต้องบอกเลยว่าแต่งเต็มมากๆ ต้องบอกเลยว่าแต่งเต็มแบบนี้ยังไม่เคยได้รีวิวให้ชมนะคะ ฉะนั้นลูกค้าเนี่ยจะแต่งเต็มแบบคันนี้ก็ได้ หรือจะเลือกอุปกรณ์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งในคันคันนี้ก็ได้ เพราะว่ามีอุปกรณ์หลาย ๆ ชิ้นเป็นแนวทางในการตกแต่งให้ได้ชมกันนะคะ แต่คันนี้แต่งเต็มขนาดนี้นะคะ จัดในราคาให้ลูกค้าเพียงล้านสี่ต้นๆเท่านั้นเองค่ะ แต่ได้ออปชั่นเทียบชั้นตัวล้านเก้ากันมาเลย แถมได้ในอัตราดอกเบี้ยพิเศษด้วยกรณีดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แบ่งจ่าย สี่สิบแปด งวด อัตราดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จัดเต็มอย่างที่ว่าเนี่ยได้อะไรกันเข้ามาบ้าง อันดับแรกเลย คันนี้นะคะสามารถสตาร์ทรถจากกุญแจรีโมทแบบนี้ได้เลย เพียงกดค้างแค่นี้เองค่ะ นี่เห็นไหมคะ เพิ่มความหรูหราแล้วก็สะดวกสบายเอาไว้ให้กับเจ้าของรถได้เป็นอย่างดีเลย เวลาดับเครื่องนะคะ ก็สามารถกดค้างไว้ แล้วก็สามารถ ดับเครื่องยนต์ได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ เพิ่มความเทียบชั้นให้ได้เหมือนตัว GR Sport ชิ้นแรกเลย ขาดไม่ได้เลยจะต้องเป็นไฟหน้าก้างปลา มาพร้อมด้วยกรอบไฟตัดหมอกคันนี้ขอเลือกเป็นดำเขี้ยวขาวนะคะ แต่เลือกเป็นกันชนด้านหน้าเป็นสีดำเงาทั้งชิ้น มาพร้อมด้วยโลโก้ GR ที่บ่งบอกความเป็น GR แบบนี้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ มาพร้อมด้วยไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ sequential นี่ ตัวนี้ก็ยังไม่เคยได้รีวิวให้ชมกันนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะเลือกติดตั้งเฉพาะด้านหน้าอย่างเดียวก็ได้ หรือลูกค้าจะเลือกติดตั้งทั้งชุดทั้งหน้าและหลังก็ได้ คันนี้เลือกทั้งหน้าและหลังเดี๋ยวก็จะให้ดูไฟเลี้ยวที่เป็นแบบวิ่งด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เพิ่มความโดดเด่นฝากระโปรงด้วยโลโก้ตัวอักษร Fortuner ที่เป็นของแท้ Toyota นะคะ มาพร้อมด้วยโลโก้แก้วของแท้ Toyota เช่นเดียวกันค่ะ เพิ่มความบึกบึนนะคะ แล้วก็เพิ่มความเหมือนให้เป็นเหมือนของตัว GR Sport มากยิ่งขึ้น ด้วยการเปลี่ยนล้อจากขอบ สิบเจ็ด เป็นล้อขอบ ยี่สิบ พ่นสีรมดำให้เป็นเหมือนของตัว GR Sport นะคะ เป็น ยี่สิบ นิ้วนะคะ มาพร้อมด้วยการพ่นคาลิเปอร์เบรกสีแดง พร้อมด้วยโลโก้ GR ตัวนี้ของแท้ Toyota ที่ก็เบิกมาติดตั้งให้ลูกค้าเลยค่ะ มาพร้อมด้วยกันสาดของแท้ Toyota ฟิล์มเซรามิกไฮคูลมีการทำหลังคาดำเข้ามาให้พร้อมด้วยติดตั้งราวหลังคาของแท้โตโยต้านะคะ ที่สำคัญเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถด้วยคิ้วขอบโครเมียมรอบคันของแท้โตโยต้าเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ลูกค้าเปลี่ยนเบ้ามือเปิดเป็นตัวโครเมียมมาพร้อมด้วยเบ้ารองมือจับที่เป็นแบบลายเคปล่านะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ คันนี้สตาร์ทกุญแจด้วยรีโมทแล้วนะคะ เราเปลี่ยนระบบการเปิดประตูนะคะ ให้เป็นแบบ Smart Entry ด้วยนะคะ ลูกค้าลูกค้าสามารถเนี่ย ล็อก ด้วยการกดที่มือเปิดได้เลยนะคะ หรือลูกค้าจะปลดล็อกนะคะ โดยไม่ต้องกดจากรีโมทนะคะ ลูกค้าสามารถปลดล็อกได้เลย นี่เห็นไหมคะ สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ภายในหรูหราด้วยการเปลี่ยนเบาะหนังที่เป็นของไอโมกิ ตัวนี้เหมือนเดิมค่ะ ซื้อรถกับก็ก็แนะนำเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพเท่านั้นของแบรนด์ไอโมกิแอร์แบ็กยังคงใช้งานได้ตามปกตินะคะ ที่สำคัญคันนี้เขาจะเลือกเป็นเกรดตัวมูก้า เป็นหนัง พี วี ซี เกรดพรีเมียมลิขสิทธิ์เฉพาะแบรนด์ของตัวไอโมกิเลย ตัวนี้จะนุ่มน่าสัมผัสเนียนเรียบทั้งผืนเลยนะคะ เหมือนเรานั่งเบาะอาผาดอย่างนั้นเลย มีการรับประกัน สอง ปี ห้าหมื่น โลด้วย ติดตั้งเป็นกล้องบันทึกวิดีโอด้านหน้าและหลังของแท้โตโยต้าค่ะ และเพิ่มบรรยากาศภายในห้องโดยสารให้ดูสะอาดตาสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยพรมพรม หก ดี นะคะ ที่เป็นแบบสีเทาลายข้าวหลามตัด แล้วก็ตัว ไวนิลลายกุชชี่นะคะ และสร้างบรรยากาศด้วย ไฟ สี่ตำแหน่งเลย ไฟสองเท้า สี่ตำแหน่งเลยหน้าสองแล้วก็หลังสอง เป็นชิ้นงานของแท้โตโยต้าเหมือนกันค่ะ ดูห้องโดยสารด้านหลังหน่อยค่ะ นี่ให้ดูไฟสองพื้น ดูพรมกับดูไฟสองพื้นเลย คือพรมเนี่ยทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้รถของเราเนี่ยดูมีสีสันมากยิ่งขึ้น ไฟก็ช่วยสร้างบรรยากาศทำให้อารมณ์ในการขับขี่เรามีสุนทรีมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครอยากติดตั้งก็สามารถเลือกได้นะคะ เลือก สอง จุดก็ได้ สี่ จุดก็ได้ค่ะสำหรับตัวไฟสองเท้านะคะ มาดูดีไซน์อ่าดู ตัวคาลิเปอร์เบรกล้อหลังกันค่ะ เราไม่เน้นครอบนะคะ ของก็ก็พ่นให้ลูกค้าเลย จะได้แบบ ขับขี่ไปเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ ปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องครอบนะคะ สำหรับดีไซน์ด้านหลังนะคะ คันนี้มาเต็มด้วยสปอยเลอร์หลังคาที่เป็นแบบของ GR Sport เป็นสปอยเลอร์สองชั้นแบบนี้เลยค่ะ ของแท้ Toyota นะคะ ของ GR Sport สปอยเลอร์เขาจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนสปอยเลอร์ก็จะเป็นสีดำถ้าทำหลังคาดำนะคะ ก็จะเป็นสีดำมาตรงถึงสปอยเลอร์เลย แต่คันนี้พอเปลี่ยนปุ๊บก็จะได้สปอยเลอร์สองชั้น ก็เพิ่มความสปอร์ตเข้ามาอีกขั้นหนึ่งค่ะ ไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ sequential นะคะ ไฟเลี้ยววิ่งทั้งหน้าและหลังเลย นี่ให้ความหรูหราแบบนี้เลยค่ะ ติดตั้งโลโก้แก้วของแท้โตโยต้า นะคะ แล้วก็ ตัวคาดเอวเป็น L เอ่อเป็นไฟ แอล อี ดี พร้อมด้วยตัวอักษร Fortuner นะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะให้ติดตลอดเวลาก็ได้นะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเขาขอว่าให้ติดเฉพาะตอนเหยียบเบรกเท่านั้นจะได้ไม่ต้องรบกวนเวลาอยู่บนท้องถนนสำหรับผู้โดยสารท่านอื่นๆนะคะ เดี๋ยวก็ลองเหยียบเบรกให้ลูกค้าดูนะคะ ว่ามันจะโชว์ไฟให้ลูกค้ายังไง นี่เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นไฟสีแดงเวลาเราเหยียบเบรกนะคะ แต่ก็มองว่าต่อให้ไฟมันไม่ติดตลอดเวลาค่ะ อันนี้ตัวอักษรมันก็เห็นชัดเจนสวยงามอยู่แล้วสำหรับตัวอักษร Fortuner Leader จะเป็นสัญลักษณ์เดิมๆมาจากโรงงาน ใครไม่ชอบก็ให้แกะออกได้นะคะ ตัวขวามือจะเป็นตัวโลโก้ GR Sport ติดตั้งเพิ่มเติมให้ และมาพร้อมด้วยชุดตกแต่งกันชนด้านหลังที่เป็นแบบ GR Sport แน่นอนของตัว GR Sport ก็จะเป็นดีไซน์แบบ Diffuser แบบนี้เลยนะคะ คันนี้ติดตั้งปลายท่อให้ด้วย ปลายท่อสแตนเลสนะคะ ที่เป็นแบบของ GR Sport แล้วก็ ติดตั้งเป็นล็อกยางอะไหล่ของแท้โตโยต้าเข้ามาด้วยค่ะ มาดูกันต่อเลย นอกเหนือจากว่ามือเปิดจะเป็นแบบ Smart Entry แล้วนะคะ ภายในเราก็เปลี่ยนเป็นระบบ Push Start ให้ลูกค้าด้วย ให้ลูกค้าดูมาตรวัดนิดนึง นะคะ มีมาตรวัดมีหน้าจอสัมผัสมาให้นะคะ เพียงแต่ว่ายังไม่มีตัวเบาะปรับไฟฟ้า แต่ว่าเกียร์ก็ได้ออโต้อยู่แล้วนะคะ นี่เปิดฝาท้ายนะคะ แล้วก็มีปรับระดับไฟสูงต่ำและที่สำคัญคันนี้นะคะ มาพร้อมด้วยนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าก็คือจะเป็นตำแหน่งที่ก็ชี้ให้ดูเมื่อกี้นะคะ สามารถเปิดจากที่คอนโซลก็ได้ที่แผงประตูก็ได้จากรีโมทก็ได้นะคะ หรือว่าเปิดจากฝาท้ายก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวก็เปิดให้ดูจากตัวฝาท้ายก่อน นี่เห็นไหมคะ ผ้ายางตัวเดิมเราคืนไป พรมเวลาของก็ก็จะปูให้ถึงแถวหลังเลย ใช้แทนถาดปูท้ายได้เลยค่ะ ถ้าปูพรมก็ไม่ต้องใช้ถาดปูท้ายนะคะ พนักพิงแล้วก็ปูให้จะได้สวยงาม ผ้ายางเดิมคืนตัวมือเปิดตัวเดิมก็ก็จะคืนไปให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ นี่ ไม่น่าจะลืมอะไรนะ เพราะว่าคันนี้ต้องบอกเลยว่าแต่งเต็มมากๆ แต่เห็นแต่งเต็มขนาดนี้นะคะ จบในราคาเพียงล้านสี่ต้นๆเท่านั้นเอง อย่าลืมว่าถ้าในหน้าตา GR Sport ขนาดนี้ค่ะ ลูกค้าบางคนต้องจ่ายในราคาล้านเก้าแต่บางคนอาจจะมองว่าถ้าเกิดตัว Leader S Option บางตัว เพียงพออยู่แล้วนะคะ อาจจะเพิ่ม Option ไป นิดหน่อยเหมือนคันนี้นะคะ จ่ายในราคาล้านสี่แต่ได้มาขนาดนี้ถือว่าคุ้มมากๆ และในราคานี้หาที่ไหนไม่ได้นะคะ อยากแต่งหล่อขนาดนี้นะคะ สามารถทักหาก็ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ